สวัสดีค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ
ครับหวัดดีพี่น้องนะครับทั้งโจพารวยนะครับ และกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับทางช่องโจพารวยนะครับ
ค่ะ
ครับมื้อนี้มาพ้อกับผมคือเก่าครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับ หลังจากที่เฮ็ดให้พี่น้องนะครับ ไปบ่ถึงฟังลาวนะครับ <laughs> เรือพาล่มกลางอันโขงนะครับสองวัดราชที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ซื่นมื่นกันหลายคนอยู่นะครับเอาธรรมดาพี่น้องการคำนวณก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ
ครับงวดนี้เฮามาสู่กันต่อสู่กันใหม่นะครับเพื่อไปเที่ยวประเทศลาวอีกนะครับวันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่เนาะครับเนาะ
จ้ะของวันที่สิบสี่คือพรุ่งนี้ค่ะอาจารย์
นะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นที่ติดตามผมเพิ่นก็สิฮู้จุดดีว่าจุดใดที่ผมเคยให้เขาเจ้าออกไปนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เมื่อคืนก็เห็นรายงานมาหลายอยู่เพิ่นที่ได้ยิ้มในหัวกันอยู่นะครับ
เป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะเอาไปรวยก่อนค่ะ
ดังนั้น
ก่อนที่รัฐบาลไทยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ ครับก่อนรัฐบาลไทยนะครับเพราะว่าแต่ต่างประเทศนี่มันก็ไปง่ายมาง่ายสบายใจพี่น้อง
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้านะคะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์เข้าที่หนึ่งห้าค่ะ เดี๋ยวเด้อสิเอาให้
ครับ
เอฟ ซี มึงหาก่อนแล้วอาจารย์คุยคุยไปเลยค่ะอาจารย์ คุยให้เพื่อนฟังนำแน่
แต่พี่น้องก็เฮาก็มีผิดหวังสมหวังมั่งธรรมดานะครับการคำนวณนะครับมันก็มีผิดมีถูกนะครับบ่บ่มีไผสิฮู้ดอกครับว่ามันสิไปตัวใดออกตัวใดนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับซึ่งนักเป็นนักคำนวณมาผมก็บ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิมาแท้ตัวใดสิมาจริงก็ตามสูตรคำนวณออกมาแบบใดผมก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผมได้เบิ่งได้ชมกันว่าเออถูกใจพี่น้องก็จังค่อยจกเงินใส่จกเงินจ่ายเนาะถ้าบ่มักก็พี่น้องก็เบิ่งไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นเพิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามักก็ชอบเฮาก็จังกล้าตัดสินใจนะครับบ่แม่นว่าเพิ่นว่าแนวใดก็ไปนำเพิ่นโลดก็มันก็ไปบ่ไหวเลยครับคันเฮามักเฮาก็จังลงทุนนะครับถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านละ
จ้ะ
สำหรับแนวทางนะครับมีเขามีหลุดได้นะครับ
นี่ค่ะ อ่า โชว์ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิงก่อนเนาะค่ะ ของเมื่อวานนี่เนาะค่ะ สิบสองกุมภาพันธ์หกเจ็ด อาจารย์ให้ที่หนึ่งห้าสามสามเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะของอาจารย์หนุ่มเมืองยศต้องตัดคู่หน้าคู่หลังเนาะค่ะ ที่อาจารย์ให้มา เพราะทุกครั้งก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ของอาจารย์เข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะ กลับเอา คนที่ได้ก็เยอะอยู่เนาะค่ะอาจารย์เมื่อวานเนาะ
ครับมันจะมีอยู่สองชุดชุดพิเศษนะครับหนึ่งสี่ห้านะครับแล้วก็หนึ่งห้าสามสามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องก็พยายามเบิ่งดีๆถ้าตัดในในชุดนี้นะครับ
ค่ะ ตัดบนตัดล่างเนาะค่ะ
หรือว่า
สี่สี่หางค่ะ
ครับหรือว่าไทย ใกล้ถึงเวลาแล้วหยังนะครับแต่ผมก็สินั่งคำนวณไปฮอดมื้อพุ่นหรือว่านั่งคิดนั่งอ่านไปฮอดพุ่นถ้าพี่น้องยังงันเออของใจสนสนในในตัวเลขนะครับ
ค่ะ
ว่ามันไปจังไดมาไหนโค้งสุดท้ายยังโทรหาผมก็ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ อ่า สุด อ่า ข้างล่างค่อยเขียนเบอร์โทรให้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ เมื่อวานนี่มันเว้าเอาบ่ได้ให้เบอร์โทร เอฟ ซี ก็กราบขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่าบางเที่ยเว้าเอาก็กระเปิกปะป๊าบไป ก็หลงๆลืมๆนะคะ
ครับ
แอดก็เป็นแค่คนธรรมดาเนาะค่ะ
ผมก็ ครับผมก็บ่ค่อยมีเวลาว่างคือกันผมก็ได้
จ้ะพอดี
บางครั้ง
พอดีมื้อนี้จังหวะดีเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ได้พูดได้คุย
ครับ
เมื่อวานนี้อาจารย์บ่ว่างก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เนาะค่ะ ยุ่งกับงานในหมู่บ้านเนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นกรรมการหมู่บ้าน
ผมก็หลาย ครับหลายงานหลายอย่างคือกันนะครับช่วงนี้
ค่ะ เฮาก็สิไปต่อเนาะค่ะอาจารย์บัดนี้
ครับ
ไปต่อ สิบสี่กุมภาบัดนี้วิ่งรูดตัวใดค่ะอาจารย์เอาเลยเนาะ
ครับสำหรับหวยลาวนะครับวันที่สิบสี่ทับสองทับหกเจ็ดนะครับวิ่งรูดไปที่เก้ากับเจ็ดครับ
ค่ะ วิ่งรูด ตัวใดคะอาจารย์ ลืม
เก้ากับเจ็ด
วิ่งรูดไปที่เก้ากับเจ็ดค่ะ เน้นตัวใดคะอาจารย์สองตัวนี้
ครับ น้ำหนักผมให้น้ำหนักไปที่เลขเจ็ดครับ
หนักมาที่เจ็ดแล้วค่ะ อาจารย์หนุ่มบุญยศเน้นที่เจ็ดด้วยค่ะ วิ่งรูดค่ะ แล้วก็
สำสำหรับจับคู่นะครับผมให้ไปที่เก้าเจ็ดครับ
จ้ะ จับคู่ที่เก้าเจ็ดค่ะ
ครับสามตัวเก้าเก้าเจ็ด
สามตัวก็คือเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
ครับสี่ตัวห้าเก้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
ครับ
ค่ะ มีพี่
เป็นตัวกันนะครับคือแปดสองนะครับ
กันที่แปดสองค่ะ
ชุดกัน
ค่ะ
สี่สอง
สี่สองค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
ครับชุดพิเศษนะครับ
พิเศษค่ะ
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าค่ะ
ครับ
พิเศษ อย่าลืมตัดคู่หน้าคู่หลังน้ำเด้อค่ะ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ
ครับสำหรับครับงวดนี้นะครับผมผมสิเอาใจแฟนคลับผู้งบหน่อยนะครับผู้มาวัดดวงครับวัดใจนะครับจัดไปครับเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ เน้นที่เก้าเจ็ดแล้วค่ะ
ครับ ห้าเก้า
เดี๋ยวด้วยค่ะ วัดดวงแม่นบ่ค่ะอาจารย์อันนี้
วัดดวงมาเลยครับ
อ่า อีหยังแน่ก็ค่ะเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
ห้าเก้า
เก้าเจ็ดค่ะห้าเก้าค่ะ
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดค่ะ
ครับ
อันนี้วัดดวงอาจารย์ว่า
วัดดวงเลยครับเป็นตัวผมสิฟันนั่นแหละครับซึ่งว่าหันแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นโทรหาผมส่วนตัวผมก็ วัดใจไปเลยครับหนึ่งสามหนึ่งห้าสามสามนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ <laughs> ผมฟันออกไปนะครับ
ตัวฟันออกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
เฮงปัง อันนี้ก็เป็น เนาะ ชุดฟัน
มักส่วนตัวนะครับคือเป็นจังซี่นะครับ
ชุดฟันค่ะชุดฟัน
ครับ
อาจารย์เบอร์โทรนะคะอาจารย์เพื่อ
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องมันสิโทรหาค่ะอาจารย์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกค่ะ
หกสามเก้า
หกสามเก้าค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ด้วยค่ะ
ครับ
อ่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะของโจพารวยคันอยากพูดคุยกับอาจารย์
ครับ
หนุ่มเมืองยศเป็นการส่วนตัวเนาะค่ะคืออยากให้อาจารย์ฟันนะแต่ว่าชุดนี้อาจารย์ฟันมามาเลยค่ะ ชุดนี้แต่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรืออันใดก็โทรคุยกันได้ค่ะ
ครับ
ยกเว้นยืมตังค์เด้อค่ะอย่าไปยืมตังค์อาจารย์
ครับ แม่นครับ
อาจารย์
อันยืมตังค์บ่บ่ต้องโทรก็ได้ครับแต่ว่าคันคันว่าที่อั่น ไอ้การค่าขนมร้านโทรได้ครับ
<laughs>
เรื่องรับเลยครับ
ค่ะ เนาะพูดหยอกกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะพูดเล่น
เอาก็บอกว่าวันกันนะครับเนาะ
อาจารย์หนุ่มเมืองยศเป็นคนอารมณ์ดีเนาะค่ะ
ครับ ครับ
พูดคุยได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ อ่าลาวพัฒนาของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ งวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกเจ็ดเด้อโจสิพูดอ่าว่าถูกบ่ค่ะอาจารย์อันใดบ่ถูกอาจารย์ก็แย้งเด้อ บางที่อาจจะเขียนผิดนะคะบางที่ก็อาจจะเขียนผิดก็กราบขออภัย อาจารย์หนุ่มเมืองยศวิ่งรูดค่ะเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะเน้นมาที่เจ็ดด้วยค่ะ สองตัวมีเก้าเจ็ดแล้วก็สามตัวเก้าเก้าเจ็ด สี่ตัวห้าเก้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าเจ็ดค่ะอย่าลืมด้วยค่ะตัดหน้าห้าเก้าแล้วก็ตัดหลังเก้าเจ็ดเนี่ยตัดน้ำเด้อค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ลักษณะของอาจารย์สิเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยค่ะ ไปบนไปล่างเด้อค่ะ สองตัวมีแปดสอง สี่สอง สี่เจ็ดค่ะ เลขพิเศษห้าแปดเก้าเนาะค่ะ เลขฟันค่ะ ฟันเก้าเจ็ด ห้าเก้า สี่เจ็ดเนาะค่ะอันนี้คือสรุปสรุปให้ ว่าเป็นเลขฟันเนาะค่ะ เลขฟันให้ค่ะชัดเจนบ่ค่ะขออภัยเด้ออันใดกันพัดลมมันปลิวค่ะ
ครับ
อ๋อ บัดนี้เบอร์โทรอาจารย์เนาะค่ะ เบอร์โทรอาจารย์ศูนย์เก้าหก หนึ่งสามเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะ
ไม่บ่แม่นครับ
ฮะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้า
หกสามเก้า
หกสามเก้าค่ะ
ครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะว่างั้นเว้าผิดบ่อาจารย์
เป็นหนึ่งสามเก้า
โอ้ยนั่นเห็นบ่เขียนถูกอยู่แต่ว่าพูดผิด <laughs> โอ้ยเนาะขอกราบขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องบางเทื่อก็เว้าเร็วแหน่ก็สิผิดพลาดแต่ว่าทุกอ่าตัวเลขที่แอดพูดไปว่างั้นเนาะโจพูดไปว่างั้นถูกบ่ค่ะอาจารย์ถูกเนาะ
ครับ
จ้ะฟันฟันให้พร้อมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะของอ่าแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะลาวเด้อค่ะลาวพัฒนาไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลเด้อค่ะเดี๋ยวสิเข้าใจสับสนแคปไปเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี แคปเลยค่ะแคปแคปแคปเดี๋ยวเด้อแคปค่ะอาจารย์อวยพรใน เอฟ ซี นะคะอาจารย์
ครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่รอสายด่วนนะครับสำหรับเอ่อรัฐบาลไทยนะครับก็รอก่อนครับใกล้ๆมือนะครับเดี๋ยวผมส่งสายด่วนให้นะครับ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่มีน้ำใจนะครับส่งหอยทอนเนียนแต้นมาฝากนะครับก็ขอบคุณขอบคุณได้หลายนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับสองงวดที่ผ่านมานะครับที่สร้างความผิดหวังให้กับพี่กับน้องนะครับเอาก็หันกลับขึ้นมาสู่กันต่อนะครับ
ค่ะ
หลังจากของเฮาเมื่อคืนก็ถือว่าผ่านไปโดยดีนะครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับผมก็ขอลงไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้ามีข่าวๆสำหรับตัวเลขดีๆก็ผมก็สิแจ้งให้ทาง เอฟ ซี ทางช่องโจพารวยนะครับ
ค่ะ
ให้ได้ฮู้ได้ทราบกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์กราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อแนวทางอ่าลงช่องโจพารวยขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะอาจารย์เด้อเฮงๆปังๆมันๆสู่สู่ผู้สู่คนในในแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะอาจารย์เนาะของอาจารย์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะบางที่อาจารย์ก็บ่ค่อยว่างเนาะค่ะบ่บ่สัมบ่ได้สัมภาษณ์ก็ต้องเอามาเว้าเองค่ะแต่ว่ามื้อนี้โชคดีอาจารย์ว่างจังหวะดีก็เลยได้อ่าสัมภาษณ์อาจารย์เอาแนวทางลาวพัฒนามาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะคันเว้าเองก็บ่คือให้เซียนเพิ่นพูดเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะสิได้บ่พลาดตัวเลขดีๆเด็ดๆในงวดต่อไปก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งลาวพัฒนาก็ให้เข้าเนาะค่ะ ซื้อตัวใดก็ให้ถูกให้เข้ามื้อนี้มื้อมื้ออ่าพรุ่งนี้ช่วงเย็นเนาะค่ะเอาไปรวยก่อนเนาะค่ะเอาไปอ่ารวยก่อนรัฐบาลไทยเนาะค่ะก็บ่ได้ส่งเสริมหรือแนะนำให้เล่นการพนันเนาะค่ะ แต่ว่าก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะแนวทางในการดูวิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานสุผู้สุคนรวยรวยรวยค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งขึ้นอีกนะคะพูดดีคิดดีทำดี ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ย้อนกลับไปหาเจ้าตัวคนที่พูดเนาะค่ะเฮงๆปังๆมันๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ